นะครับ เรามาดูสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ในการแก้โจทย์ปัญหา ซึ่งก็ไม่ยากถ้าผ่านข้อที่แล้วมานะครับ เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ 3.3 กไก่เล่มสีฟ้าม.1 ในพื้นฐานนะครับ ข้อ 2 ใหญ่โลกรัศมีอะไรอ่านว่า 6,380,000 เมตร ทำอันนี้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ครับ a คูณ10กำลัง n รูปฟอร์มของเขา a เท่ากับคือมากกว่าแต่ไม่เกิน 10 เป็น 1 เท่ากับ 1 ได้แต่ไม่เกิน 10 n คือจำนวนเต็ม เป็นลบก็ได้เป็น 0 ก็ได้เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 อะไรก็ได้นะครับ แต่ห้ามเป็นทศนิยมนะครับ n ห้ามเป็นทศนิยม a เป็นทศนิยมได้นะครับเราลองดู นี่กลุ่ม A เราก็เขียนมาเลยครับ 3 6 3 8 คูณ 10 กำลัง 1 2 3 4 กำลัง 4 0 4 ตัว ตัวนี้เกิน 10 ไหม A เกิน 10 ไหมเกินต้องแปลงรูปเปลี่ยนรูปร่างมัน ก็คือ 6.38 อันนี้ไม่เกิน 10 6.38 ค่าตัวนี้ลดลง 2 ตำแหน่ง เพราะนั้นก็เอามาทดแทนคือเอา 10 มา 2 ตัว โอเคนะครับ คูณของเดิม 10 กำลัง 4 กลายเป็น 6.38 คูณ 10 กำลัง อันนี้กำลัง 1 นะครับ1บวก1บวก4ฐานเท่ากันกำลังบวกกันได้นะครับก็เท่ากับ 6.3 คูณ 10 กำลัง 6 ครับ หรือ คนเก่งจะเช็คง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็ตอบเลยเช็คตัวนี้ฮะ 6.638 จุดตรงนี้นะฮะ คูณ 10 กำลังนับหลังตรงจุด 1 2 3 4 5 6 กำลัง 6 ง่ายไหมครับทีรัดง่ายมาก ไปเช็คเข้าก่อนทดสอบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน 1.4 คูณ 10 กำลัง 1 2 3 4 5 6 ตอบกิโลเมตร อันนี้หน่วยเป็น เมตร ถ้ามีหน่วยก็ต้องตอบหน่วยด้วยนะครับ โอเคหวังว่าคงเข้าใจ ถ้าเข้าใจโทรถามได้ครับ สวัสดี